สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาดู มันเป็นผีเสื้อหรือมันเป็นอิหยังพี่น้อง มันประหลาดประหลาดเลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันสั่นบ่แม่นมือยายแก้วสั่นนะคะ มันเป็นต้นไม้สั่นค่ะ ลมมันพัด นั่นๆๆเห็นบ่เห็นบ่ ยายแก้วก็สงสัยว่ามันเป็นตัวอิหยัง มันเป็นผีเสื้อหรือมันเป็นตัวอิหยัง มันเป็นแมงมันบ่ มันก็สงสัยอยู่นะว่าเป็นอิหยัง ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ มันก็สงสัยไว้แน่ว่ามันเป็นอิหยังเนาะ กล้องมันก็กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใดค่ะพี่น้อง เมื่อย <laughs> เล็งได้หลายก็เมื่อยตัวน้อยๆนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอามาเบิ่งสับปะรดสีไปก่อน เมื่อย เนี่ยค่ะตัวน้อยๆเนี่ย ส่ำๆนิ้วก้อยเนี่ย อันโทรศัพท์ก็ซูมบ่ได้พี่น้อง จ้องแล้วเนี่ย จ้องอย่างกันจน จักต้นไม้สั่นหรือมือเจ้าของสั่นเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย สงสัยมันเป็นแมงมันแล้วมันเป็นผีเสื้อกันแน่ มันก็บ่หนีเด้อค่ะพี่น้อง มันก็จ้องอยู่ เฮาก็ถ่ายอยู่ มันก็จ้องอยู่ ต่างคนต่างจ้องกันนะคะพี่น้อง เบิ่ง มันตัวน้อยซูมบ่ได้ กล้องก็ได้เนาะ มันจับอยู่กับต้นชวนชมค่ะพี่น้อง ว่ามันสิกินใบต้นชวนชมมันก็บ่แม่นนะ มันก็จับอยู่ซื่อๆอยู่ อยากรู้ว่ามันเป็นแมงผีเสื้อบ่ มันเป็นผีเสื้อหรือเป็นแมงมันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อ้าว อันนี้มือ อันนี้มือสั่นแล้วค่ะเนี่ย มือสั่นเพราะหิวข้าวบ่ ข้างหลังนั่นก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเด้อค่ะพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นอนอ่องมองนอนแอ่งแมงอยู่น่ะ มันซูมบ่ได้ มันคือตาลายเด้ อ่ะชัดบ่บัดนี้ มันก็บ่หนีเด้ จนเซาถ่ายนะมันก็บ่หนีพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยเนาะ มันก็ คือสิอยากว่ามึงถ่ายหยังกู ถ่ายมา กูสิอยู่ให้มึงถ่ายก็สิว่าจั่งซี้เนาะ ขออภัยเด้อค่ะเว้าบ่ม่วน แหน่ มันก็อยู่นิ่งๆเด้อพี่น้อง เบิ่ง มันก็สิมักให้คนมานั่งถ่ายเนาะ เอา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  <laughs> เมื่อย ผู้ถ่ายเมื่อย <laughs> ผู้ถ่ายเมื่อยค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ มารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ